สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พบปะเจอกับสาวดำพารวยสายมากเลยค่ะ เอาจนบ่ายเลยนะคะ ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดำพารวย ช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่องเย็นจิตพรทีวีคอมโบนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ <laughs> หัวลานเบิกเขิกเลย มาจางปิ่นแท้ <laughs> ตามที่สาวดำบอกนะคะว่าถ้าหากว่าได้เลขมาจาก หลวงพ่อหรืออาจารย์หรือที่ไหนก็แล้วแต่สาวดำก็ถึงจะ เอาลงคลิปให้นะคะ เพราะช่วงนี้สาวดำไม่สบายอย่างมากค่ะไม่สบายไม่มีเรี่ยวแรง จะไปไหนมาไหนจะ แบบไอ้นั่นเหมือนเก่านะคะ รู้สึกว่าไม่สบายสะสมมาเป็นอาทิตย์แล้ว นะคะ ก็คือไม่ใช่ไม่สบายน้อยๆนะไม่สบายมาก นะคะ ทีนี้ก็ วันนี้นะคะ วันนี้สาวดำก็จะไป เอาหวยกับปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ตอนนี้กำลังขับรถไปที่จะไปซื้อ ดอกพุธจ้ะ ไปซื้อดอกพุธเอาดอกพุธมา เอาใบตองกล้วยอยู่ที่สวนทำมีอยู่แล้วเราก็เอามาตัดแล้วก็ ทำเป็นกลวยใส่ดอกพุธนะคะ จ้ะมีครูดอกไม้ธูปเทียน หมากพลูนะคะ เอาไปให้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ เพราะว่าท่าน มาทัก มาขอเรื่องช้างสองตัวนะคะ แต่ว่าสาวดำไม่ได้ซื้อค่ะ ไม่ได้ซื้อสักบาทเลย ลืมนะคะ ลืมไม่ได้ซื้อ ก็เลยไม่ได้ซื้อค่ะ ทีนี้แฟนก็ไม่ได้เน้น ก็ไม่ได้บอกแฟนคลับเน้นๆ แต่พูดไปอยู่ค่ะ เพราะว่าท่านให้29หางเดียว ก็เอาลงให้ตั้งหลายวันแล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่แฟนคลับก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ค่ะ แฟนคลับสาวดำไม่ต้องห่วงหรอกถ้าได้ซื้อ ถ้าได้ถูกนี่ ก็จะส่งเงินมา ร่วมกับแม่สาวดำตลอดคน จะเชื่อไหมคะว่าบางท่านเนี่ยโอนมา5 บาทก็มี15 บาทก็มี มีหลักฐานชัดเจนค่ะ วันนั้นรู้สึกว่าจะโอนมา1 บาทอะค่ะ โอนมา1 บาทเนี่ยเพราะว่าเงิ <laughs> นบัญชีมันเพิ่มมาอีกบาทเดียวนะคะ ก็แสดงว่าโอนมา1 บาท <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็อาจจะโอนมาหยอกล้อเล่นอะไรประมาณนั้นแหละ ตามที่สาวดำคิดอะนะคะ คิดว่าลูกๆคงจะหยอกล้อแม่สาวดำเล่นอย่างนั้นแหละ นะคะ ก็เนี่ยค่ะกำลังไปเอาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ เพราะว่าต้องมาจัดต้องมาทำมาเย็บกลวยทำ ขัน ขันห้าขันแปดนะคะเพื่อที่จะขอปู่องค์อาจย่าดอกไม้ ก็จะไปบอกท่านด้วยนะคะไปบอกท่านด้วยจะไปซื้อดอกไม้มาใส่แจกันให้ท่านด้วย บอกว่าท่านให้มาจริงแต่ว่าสาวดำไม่ได้ซื้อแฟนคลับก็ไม่ได้ซื้อ เพราะว่าสาวดำก็พูดทุกคลิปแล้วค่ะว่านี่เลขของปู่องค์อาจย่าดอกไม้ ก็จะไปขอท่านไปอ่อนไปยอมท่านไปขอท่านงวดนี้ งวดวันที่16กรกฎาคมเนี่ย นะคะ16กรกฎาคม46เนี่ยแหละค่ะก็จะบอกก็จะพูดกับปู่กับย่าขออ่อนน้อมยอมรับผิดผมไม่ได้ซื้อจริงๆแฟนคลับก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันตอนที่สาวดำสรุปหวยให้สาวดำก็ไม่ได้ใส่ลงไป2 2 8 29น่ะ นะคะก็ใส่ไปแต่19 29ไม่ได้ใส่ ถ้าสาวดำสรุปวันนั้นถ้าได้ใส่29ไปก็ต้องมีแฟนคลับถูกแน่นอน วันนี้จะไปขอ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ใหม่นะคะท่านให้ตัวไหนแล้วก็จะรีบลงให้เลยแต่วันนี้ได้มาจาก หลวงพ่อนะคะได้มาจากหลวงพ่อบุญยืนนะคะ หลวงพ่อบุญยืนท่านให้มางวดที่แล้ว เลขอะไรละสาวดำจำไม่ได้เนี่ยนะคะ ก็จำไม่ได้แล้ว ว่าเลขอะไรเนาะก็จำไม่ได้ แต่ว่างวดนี้น้องน้ำเตยังไม่ได้ฝันนะคะถ้าเขาฝันแล้วเขาก็จะวิ่งแต่มาหาคุณยาย เพราะว่าตอนนี้ ครูโรงเรียนก็ปิดนะคะบอกว่าโควิดน่ากลัวมาก ไม่ให้ไปโรงเรียนนะคะโอ้ย ถ้าคิดถึงแบบนี้แล้วก็จิตใจห่อเหี่ยวเนาะ เรื่องโควิดก็แรง แรงมากแบบว่าน่าใจหายนะคะแบบ โรคมันแรงขึ้นแล้วก็มันก็ติดกันง่ายมากขึ้นนะคะ ขนาดอยู่ในครอบครัวไม่ได้ไปไหนก็ต้องใส่แม็กตลอดนะคะ ใส่แม็กตลอดแล้วหนำไม่ซ้ำ ไว้ละหวยใหญ่พอใกล้ๆวันจะออกก็อั้นเป็น10 30ตัว อั้น40 30ตัวจริงๆนะคะ อั้นหมดเลย ตัวนี้ก็อั้นตัวนั้นก็อั้นจ้ามันอั้นยังไงอั้นอั้นนักคักอั้นแน่คนที่จะซื้อก็ไม่ได้ซื้อแล้วเพราะว่ามันอั้น มันออกตัวเดียวเท่านั้นก็ทำไมไม่อั้นตัวเดียวนี่มันออกมันอั้นกระจัดกระจายหมดเลย เราก็ถูกยากเข้าไปอีกเนาะ ยิ่งไม่ค่อยถูกก็ยิ่งถูกยากเข้าไปอีกท่านผู้ชม ค่ะ ถูกยากเข้าไปอีกไอ้ หวยนะ โอ้ย ก็ขอวอนไปยังเจ้ามือให้เห็นใจบ้างเถิด ถ้าเขาซื้อแล้วซื้อก่อนหวยจะออกถึงมันจะไปตรงกับแม่น้ำหนึ่งเขาซื้อแล้วก็ให้เขาซื้อเลยให้เขาถูกมั่งนะคะ ให้ลูกค้าถูกมั่งเขาจะได้มีกำลังใจ หวยเขาออกแต่วันที่น้ำหนึ่งเขาเอาออกมาไม่ขาย ไม่ใช่ว่าให้20-30 บาทคือไม่ขายเลยอย่างนั้นยังจะมีทำกว่า ยังจะมีคุณธรรมกว่าเนาะ ไอ้ที่เขาซื้อก่อนแล้วนะก่อนตั้งแต่หวยน้ำหนึ่งจะออกน่ะ เขาซื้อแล้วก็แล้วเลยก็ถ้าออกมาก็ให้เขาได้ถูกมั่งเขาจะได้มีกำลังใจเขาจะได้มีไอ้นี่ก็ซื้อบางคนซื้อปีหนึ่งไม่ถูกสักครั้ง ซื้อปีหนึ่งซื้อทุกวันแต่ปีหนึ่งก็ไม่ถูกบางคน3 ปี 5 ปียังไม่ถูกก็มี ก็วอนไปยังเจ้ามือให้เห็นใจลูกค้ามั่งนะคะเห็นใจคนซื้อมั่งเพราะคนที่ชอบซื้อชอบเล่นคนที่ชอบอะค่ะ หยุดไม่ได้หรอกก็ซื้อน้อยซื้อมากก็ขอได้ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่ง2 ใบ 3 ใบก็หยอดไปเรื่อย เดินไปมาไหนก็หยอดนะคะอย่างสาวดำนี่แหละก็หยอดเรื่อยกว่าจะถึงวันออกไม่ต่ำจาก10-20 ใบลอตเตอรี่นะ นะคะ แต่ไอ้ซื้ออย่างอื่นก็ยิ่งถ้าเป็นแบบนี้ใจก็ท้อเนาะ ใจก็ท้อ ก็เลยว่า ก็ท่าน ขอวอนเพียงเจ้ามือที่ใจดีนะคะ ได้โปรดสงสาร คนซื้อโปรดสงสารเมตตาคนที่เขาซื้อ มันไม่ใช่ถูกง่ายๆโอ้ยให้ซื้อไปแล้ว5 บาท 10 บาทก็ยังอุตส่าห์เอามาคืน บางคนก็โอ้ยซื้อ100ให้เท่าไหร่ นี่ให้20 บาทก็มี15 บาทก็มี ก็พูดถึงก็เอาเปรียบเรามากมากจริงๆนะ ไม่ใช่ว่ามันถูกอยู่เรื่อยๆถูกอยู่เรื่อยๆเพราะว่านะ บางคน10 งวด 20 งวด 30 งวดก็ไม่ถูกก็มี ก็ทำให้ท้อใจเนาะเพราะฉะนั้น เจ้ากับคนซื้อนี่น่าจะเห็นอกเห็นใจกันเนาะ ถ้าว่าทุกคนรวมใจกัน ไม่ซื้อไอ้อย่างนั้นน่ะซื้อมันลอตเตอรี่ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่เลยมีเท่าไหร่ซื้อลอตเตอรี่ยังมีหวังที่จะได้ถูก2 ตัว 3 ตัวหน้า3 ตัวท้าย รางวัลที่5วันที่4ที่3ที่2ที่1อย่างเงี้ยมันเรายังได้ลุ้นหลายรางวัลนะ ซื้อลอตเตอรี่นะได้ลุ้นหลายรางวัลค่ะ อันนี้โอ้ยมีแต่เอาของเราอย่างเดียวพอเวลาเราถูกเยอะก็ไม่จ่ายอีกต่างหาก เนี่ยคิดแล้วก็เอารัดเอาเปรียบเราตลอดเนาะอ้าวทีนี้มาพูดเรื่องตัวเลข ค่ะ ตัวเลขอาจารย์บุญลือนะคะท่านจะให้ตลอดนะคะ อาจารย์บุญลือท่านให้มาค่ะงวดนี้นะคะให้มา538นะคะ ตัดเล่น2 ตัวด้วยนะคะแล้วก็158ให้มา2 หางค่ะ158แล้วก็538 2 ตัวให้มาที่58กับ38นะคะ ของอาจารย์บุญลือค่ะเดี๋ยวแม่สาวดำตอนเย็นก็จะไปเขียนนะคะจะไปเขียนให้ แม่สาวดำก็จะดูตามในไลน์ที่ว่าท่านส่งมาให้เนี่ยค่ะ อาจารย์องค์ไหนส่งมาให้หลวงปู่หลวงพ่อองค์ไหนส่งมาให้สาวดำก็จะ ไอ้นั่นค่ะก็จะเขียนใส่กระดาษเล็กๆก่อนว่าเราไปไหนมาไหนเปิดเจอก็จะดูนะคะ ค่ะ ตัดเล่นด้วยนะคะตัดเล่นด้วยนะ158แล้วก็538นะคะ มีเท่านี้ของอาจารย์บุญลือนะคะแล้วก็เลขสองตัวมี58กับ38เท่านั้นค่ะ ท่านเขียนมาแบบนี้สาวดำก็บอกแบบนี้นะคะ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าหวยจะไปออกตัวไหนนะคะไม่มีใครรู้แน่นอน นะคะแล้วก็ของอาจารย์ ที่ว่าอาจารย์พงษ์อะค่ะ อาจารย์พงษ์ก็ให้มาแล้วนะคะเมื่อกี้สาวดำจอดลงก็เลยไม่ได้ดูนะคะของอาจารย์พงษ์นะคะ เดี๋ยว จอดแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวดูของอาจารย์พงษ์ให้แป๊บนึงนะคะ ของอาจารย์พงษ์ให้มาที่5อะไรนี่568 568เลขให้568แล้วก็483 568 483แล้วก็2ตัวให้มาที่56กับ83ค่ะ นะคะอาจารย์พงษ์ให้มาแล้วนะคะเดี๋ยวสาวดำจดไว้แป๊บนึงค่ะ483 856นะคะ2ตัวก็ให้มา56แล้วก็883ค่ะ อาจารย์พงษ์นะคะ เมื่อที่แล้วของอาจารย์พงษ์ก็หลุดนะคะไม่เข้า ก็เข้าแต่ อะไรนะท่านให้มาอะไร1อะไร15นะมันสาวดำก็ เอาหวยออกก็คัดของคนไหนไม่เข้าสาวดำก็ทิ้งไปแล้วก็ไม่จำแล้ว <laughs> นะคะ ค่ะ ถ้ามีหวยสาวดำก็ถึงจะลงคลิปบอกแฟนคลับนะคะ สาวดำไม่ได้ไปนั่นไปหาหวยที่ไหนเกิดเพราะว่าสาวดำร่างกาย ไม่สบายค่ะ สาวดำไม่สบายค่ะก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปหลายๆที่ไป หาตรงนั้นตรงนี้หาตัวเลขมาฝากแฟนคลับเพราะว่าไม่ได้ไปเฝ้า สร้างสวน วัด เหมือนแต่ก่อนนะคะแต่ก่อนก็ต้องอยู่ที่วัด ถ้ำนาคาอย่างเดียวเลยจนกว่าแล้วเสร็จทีนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วเพราะแล้วเสร็จแล้วนะคะก็ว่าจะไปหาหวยหาอะไรให้แฟนคลับได้ดู ได้เห็นบรรยากาศอื่นๆบ้าง ว่าจะหาไปหาหลวงพ่อแถน พญาแถนพอพญาแถน สาวดำไม่รู้จักท่านนะคะแต่สาวดำฝันว่าสาวดำได้ไปลำไปฟ้อนอยู่กับพญาแถนพะนะ <laughs> ค่ะ ก็จะไปหาท่านอยู่ นะคะแต่ถ้าสาว ดำหายดี นะคะหายดีขับรถไหว นั่นแล้วนะสาวดำก็จะไปหาหวยกับ เพื่อนๆก็ตรงนั้นตรงนี้ก็จะไปเพื่อให้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะเพราะ ประมาณตั้งแต่นู่นมาก็อยู่แต่ถ้ำ วัดภูน้อยแล้วก็อยู่วัดถ้ำนาคาแล้วก็มาอยู่ที่สวนธรรมไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ เป็นปีไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ไปหาตัวเลขที่นู่นที่นี่ไม่ฝากแฟนคลับเลย <laughs> นะคะแล้วอีกอย่างสาวดำไม่สบายค่ะไม่เคยไม่สบายหลายวันขนาดนี้นี่สาวดำเป็นมาได้2 อาทิตย์แล้ว เนาะ ค่ะจำไว้นะคะตัวเลขนะคะเดี๋ยวสาวดำจะไปเขียนให้ตอนนั้น นะคะอาจารย์บุญลือให้มา158 538เลข2ตัวให้มา5838ค่ะ อาจารย์พงษ์ให้มาที่483 5 856ขอโทษจะ856ค่ะเลข2ตัวให้56กับ83ค่ะ นะคะท่านก็ให้ประจำแล้วนะคะขอทุกๆท่านโชคดีค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจต่อสู้กับชีวิตอีกต่อไปค่ะ นะคะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะ16 กรกฎาคม64เนี่ยนะคะ ไม่แน่กว่าจะใกล้วันหวยออกมาดูถ้า ร่างกายดีขึ้นก็จะไปนะคะอยากจะไปเปิดหูเปิดตามั่งไปตรงนั้นตรงนี้บ้าง มาฝากแฟนคลับนะคะโชคดีจ้า